รถถัง T99 เป็นรถถังหลักสมัยใหม่ที่พัฒนาโดยประเทศจีน โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่างไท 96 และไท 88 รถถัง T99 หรือที่รู้จักในชื่อ ZTZ99 ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการรบสูงที่สุดรุ่นหนึ่งในโลกสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพภูมิประเทศทั้งภูเขาที่ราบ และพื้นที่ทุรกันดาร T99 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงถึง 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงทั้งบนถนนและในสนามรบพร้อมระบบช่วงล่างแบบทอร์ชั่นบาร์ที่ให้ความนุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระอาวุธหลักของรถถังคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตรซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังและกระสุนแรงระเบิดได้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนพลประจำรถถังให้เหลือเพียง 3 นายประกอบด้วยพลขับพลปืนและผู้บังคับรถระบบควบคุมการยิงของ T99 ใช้เทคโนโลยีทันสมัยสามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติในทุกสภาพแสงทั้งกลางวันและกลางคืนมีระบบกล้องตรวจจับความร้อนเซ็นเซอร์เลเซอร์และระบบนำวิถีช่วยให้การยิงแม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงระบบเกราะของ T99 เป็นเกราะคอมโพสิตแบบหลายชั้นเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิดเอราซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังรวมถึงยังมีระบบป้องกันแบบ active ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธนำวิถีที่มุ่งเข้ามาโจมตีได้ทันทีเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ T99 มีความสามารถในการรอดจากการโจมตีสูงกว่ารถถังยุคเก่าหลายเท่ารถถัง T99 ยังมีระบบนำทางดาวเทียม GPS และระบบติดต่อสื่อสารดิจิทัลที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการและวางแผนยุทธวิธีได้อย่างทันท่วงทีภายในรถถังติดตั้งระบบระบายอากาศระบบดับเพลิงอัตโนมัติและระบบป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของลูกเรือในภารกิจต่างๆ T99 มีความสามารถในการวิ่งข้ามน้ำลึกได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมสามารถวิ่งได้ในน้ำลึกประมาณ 1.2 เมตรและสามารถลุยในพื้นที่เปียกแฉะโดยไม่สูญเสียสมรรถนะถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับภูมิประเทศในแถบเอเชียโดยเฉพาะประเทศที่มีฤดูฝนอย่างประเทศไทยการออกแบบภายนอกของ T99 คำนึง